วัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาแจกตัวเกมเหมือนเดิมนะครับผม
ไม่มีวันใดที่ดวงอาทิตย์จะส่องแสงในยามค่ำคืน
ตัวเกมนี้ก็เป็นตัวเกมแนวอัดไฮไลท์ที่พี่ไปอัดในคลิปที่แล้วนะครับผมก็เป็นตัวเกมนี้นะ
หลับลงที่ไรก็ต้องตื่นมาเป็นธรรมดาของชีวิต
อันนี้ก็ พรุ่งนี้พี่จะลงคลิปแจกตัวเกมมือถือนะครับใครที่
ถูกลิขิตไว
อย่าลืมเข้าไปรอดูกันได้นะช่วง9โมงนะครับผมก็
้ ร้อนไม่นานก็ฝนลำบากลำบนอดทนอีกสักนิดแล้วค่อยคิดจะก้าวต่อไป
ติดตามตัวเกมมือถือพี่เป็นตัวเกมภาพแนวการ์ตูนนะครับผม ก็ใครอยากได้ก็อย่าลืมกดติดตามรอชมนะครับผมตัวเกมนี้ก็เป็นแนวหิมะนะครับเห็นไหม
หนทางยาวไกล ต้องมีจุดหมา
ต้นไม้หิมะแล้วก็ มีมุมมอง
ย
FOV ที่เราไม่ต้องปรับนะผมไม่ต้องไปพิมพ์อะไรนะมันเป็น FOV กว้างอยู่แล้ว
ไม่เคยแค่ไม่สนว่าคนเขาจะมองหรือโดนเหยียดหยามก็ตามแต่ใจเขา
ก็อะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็ลงเงาลงอะไรไปนิดหน่อยครับผม
ร้องไห้ไม่นานก็ลุกขึ้นมาได้เหมือนเก่าทำอย่างเดิมตัวเรามันมีเท่านี้
ก็เดี๋ยวไปดูพี่เล่นกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมว่า
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
ก็อะไรประมาณนี้นะครับใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกด
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดิน
ไลค์พิจารณาสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับเราไว้เจอกันใหม่ครับผม
เส้นทางชนชั้นแรงงาน